คุณรู้หรือไม่ว่า นักบินไทยเคยสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก เมื่อเครื่องบินขับไล่กริพเพนของไทย เอาชนะเครื่องบินรบรุ่นใหญ่ของจีนอย่าง เจ สิบเอ็ด ได้ในการซ้อมรบ ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิด
สบายดี
เอาสบายดีพี่น้องปองไป
สบายดีสวัสดีเด้อครับผมเนาะครับพี่น้อง สบายดีมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะเออมีอ้ายมาหาครับพี่น้องไอ้บูเนาะ สิพาเพิ่นไปเบิ่งอะนะพี่น้อง
แม่นแล้ว
เครื่องบินครับพี่น้องเนาะเครื่องบินรบไทยเนาะครับพี่น้อง เครื่องบินกริพเพนที่ว่าเอาชนะพี่น้องเอาชนะจีนเนาะ
อืม บ่น่าเชื่อ
เอาชนะจีนได้บ่น่าเชื่อเลยครับพี่น้องเนาะ
อ๋อ เพราะว่ามหาอำนาจอย่างจีนนี่สิ เครื่องบินไทยสิชนะมาซะแต่ก็บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่ามันเป็นไปแล้วพี่น้อง
มันเป็นไปแล้ว
ที่รบกันแล้วที่รบไอ้ที่ฝึก กันมา แอบซ้อมมาซะ แต่สุดท้ายก็ไทยชนะมาซะ
ไทยชนะ เกินงบเนาะ
แม่นเก่ง
เคยเอาชนะจีนพี่น้องเนาะเคยเอาชนะจีนได้เออมหาอำนาจ ได้เนาะครับพี่น้องยอมรับดีๆครับพี่น้องเนาะ
มาเก่งอีดี
ครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาอ้ายไปเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะว่าสิมีความรู้สึกจังไดพี่น้องเนาะหลังจากเบิ่งเอ่อนักบินไทยพี่น้องบินรบกับจีนเนาะ
แต่ก็ยัง
เป็นเครื่องบินรบกริพเพนพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ
เมื่อเครื่องบินขับไล่กริพเพนของไทย เอาชนะเครื่องบินรบรุ่นใหญ่ของจีนอย่าง เจ สิบเอ็ด ได้ในการซ้อมรบ ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เราจะพาไปดูว่าทำไมมหาอำนาจยังต้องยอมรับนักบินไทย การซ้อมรบที่ชื่อว่า Falcon Strike ระหว่างไทยกับจีน ถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในเวทีที่ทำให้กองทัพอากาศไทยเป็นที่จับตาในสายตานานาชาติ เหตุการณ์นี้เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ไทยส่งเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนเข้าร่วมซ้อมกับกองทัพอากาศจีนที่นำเครื่องบิน เจ สิบเอ็ด และ ซู ยี่สิบเจ็ด มาลองประมือกัน ตอนแรกหลายฝ่ายคิดว่าจีนจะได้เปรียบ เพราะเครื่องบิน เจ สิบเอ็ด มีขนาดใหญ่กว่า มีแรงขับและอาวุธมากกว่า แต่เมื่อการฝึกเริ่มขึ้น ผลกลับออกมาตรงกันข้าม นักบินไทยที่ขับกริพเพนสามารถใช้ยุทธวิธีได้อย่างชาญฉลาด ทั้งการเลือกตำแหน่ง การใช้เรดาร์ และการประสานงานระหว่างเครื่องบินในฝูง จนทำให้กองทัพจีนต้องยอมรับว่าฝีมือของไทยไม่ได้ด้อยกว่าเลย ตัวเลขที่ออกมาในวันนั้นน่าตกใจ กริพเพนไทยสามารถทำคะแนนการยิงได้มากกว่า สี่สิบ ครั้ง ขณะที่ฝ่ายจีนถูกนับว่าแพ้หลายสิบครั้ง ในขณะที่ฝั่งไทยเสียเพียงหลักหน่วย ตัวเลขนี้แม้จะเป็นการจำลองการรบ ไม่ใช่การยิงจริง แต่ก็สะท้อนชัดว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริง ไทยจะได้เปรียบอย่างมาก สาเหตุสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องบินเพียงอย่างเดียว แต่คือการฝึกฝนนักบินไทยที่เน้นความเข้มข้นและความแม่นยำ ทุกชั่วโมงบินมีค่า ทุกภารกิจการฝึกถูกออกแบบให้เสมือนจริงที่สุด นักบินไทยจึงมีนิสัยที่ต้องทุ่มเทและใช้โอกาสแต่ละครั้งให้คุ้มค่า ต่างจากประเทศมหาอำนาจที่มีเครื่องบินมาก บินได้บ่อย แต่กลับไม่ได้เน้นการใช้ชั่วโมงบินให้เต็มประสิทธิภาพเหมือนไทย สิ่งที่เกิดขึ้นใน Falcon Strike ไม่เพียงแต่ทำให้จีนต้องกลับไปทบทวนวิธีการฝึกของตนเอง แต่ยังทำให้ชื่อเสียงของไทยถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก รายงานจากสื่อดังต่างประเทศ เช่น Diplomat และสแกนเอเชีย ถึงกับเขียนตรงกันว่า นักบินไทยที่ขับกริพเพนสามารถทำผลงานเหนือกว่านักบินจีน นี่คือคำยืนยันจากสื่อระดับนานาชาติ ภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นคือไทยเก่งเกินงบประมาณ แม้กองทัพอากาศไทยจะมีเครื่องบินไม่มาก งบประมาณไม่สูงเท่ามหาอำนาจ แต่กลับสร้างนักบินที่มีคุณภาพระดับแนวหน้าได้จริง ความแตกต่างนี้ทำให้ไทยถูกยกให้เป็นตัวอย่างว่า ประเทศเล็กๆ หากเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นที่ยอมรับได้ Falcon Strike ในปีต่อมา ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังยืนยันผลลัพธ์เดิม นักบินไทยยังคงทำได้ดีอย่างสม่ำเสมอ และนี่เองที่ทำให้ทั่วโลกเริ่มมองว่ากองทัพอากาศไทยไม่ใช่แค่ผู้ตาม แต่เป็นกำลังที่ต้องจับตาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดคือ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนัก การฝึกอย่างต่อเนื่อง และความมุ่งมั่นของนักบินไทยทุกคนที่พิสูจน์ว่า ต่อให้ประเทศเรามีงบไม่มาก แต่คุณภาพและหัวใจของนักบินไทย อยู่ในระดับที่มหาอำนาจยังต้องยอมรับ อีกหนึ่งเวทีที่ทำให้ฝีมือนักบินไทยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ คือการซ้อมรบ โคบไทเกอร์ หรือโคบไทเกอร์ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมี สาม ประเทศเข้าร่วม ได้แก่ไทย สหรัฐอเมริกา และสิงคโปร์ การฝึกนี้ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมทางทหารทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สนามซ้อมหลักจะจัดขึ้นที่กองบินโคราชและกองบินอุดรธานี โดยมีทั้งเครื่องบินรบหลากหลายรุ่นเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก ของไทยและสิงคโปร์ หรือ เอฟ สิบห้า และเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศจากสหรัฐ รวมทั้งเครื่องบินลำเลียงและเฮลิคอปเตอร์อีกจำนวนมาก ความพิเศษของโคบไทเกอร์อยู่ที่การฝึกไม่ได้จำกัดเฉพาะการรบแบบเครื่องบินต่อเครื่องบิน แต่ยังรวมถึงการปฏิบัติการผสม เช่นการสนับสนุนภาคพื้นดิน การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการฝึกกู้ภัยการรบ ในทุกปีที่จัดขึ้น นักบินไทยมีโอกาสได้ฝึกกับนักบินจากกองทัพอากาศที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างสหรัฐและสิงคโปร์ ซึ่งมีชั่วโมงบินมากกว่า และงบประมาณสูงกว่า แต่ผลที่ออกมาคือ ไทยสามารถทำงานร่วมกับสองประเทศนี้ได้อย่างราบรื่น รายงานจากกองทัพอากาศสหรัฐเคยชื่นชมว่านักบินไทยมีวินัยสูง และมีความสามารถในการประสานงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม จุดแข็งนี้ทำให้การฝึกในแต่ละครั้งประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และยืนยันว่าไทยไม่ใช่แค่ผู้เข้าร่วม แต่เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ สิ่งที่โดดเด่นคือ นักบินไทยต้องใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดให้คุ้มค่าที่สุด ต่างจากสหรัฐที่มีเครื่องบินและงบประมาณมหาศาล แต่ไทยก็ยังสามารถรักษามาตรฐานได้ใกล้เคียง หรือบางครั้งไม่ต่างกันเลย นักบินไทยต้องบินด้วยความแม่นยำทุกครั้ง เพราะไม่สามารถสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงหรือชั่วโมงบินไปโดยเปล่าประโยชน์ การฝึกโคบไทเกอร์จึงเปรียบเสมือนห้องเรียนที่ทำให้ไทยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงจากชาติที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า และนำกลับมาปรับใช้กับระบบของตัวเอง อีกเวทีที่ทำให้ศักยภาพนักบินไทยเป็นที่ประจักษ์ชัด คือการเข้าร่วมโคบราโกล การซ้อมรบร่วมหลายชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิก และไทยยังเป็นเจ้าภาพร่วมกับสหรัฐอเมริกา จุดเด่นของการฝึกนี้ไม่ใช่เพียงจำนวนประเทศที่เข้าร่วม แต่คือการบูรณาการกำลังทั้งบก ทะเล และอากาศเข้าด้วยกัน สำหรับกองทัพอากาศไทย โคบราโกคือสนามสอบที่ท้าทาย เพราะต้องปฏิบัติภารกิจผสมผสานกับกองทัพจากหลายชาติ ทั้งการโจมตีทางอากาศ การคุ้มกันกำลังทางทะเล และการสนับสนุนภาคพื้นดิน ภารกิจเหล่านี้ต้องอาศัยความแม่นยำ และการสื่อสารที่ไร้ข้อผิดพลาด ยิ่งเมื่อมีชาติพันธมิตรอย่างสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอีกหลายประเทศเข้าร่วม การที่นักบินไทยสามารถทำงานประสานได้อย่างราบรื่น จึงเป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้ต่างชาติมองไทยด้วยความเคารพ หนึ่งในภาพที่น่าจดจำคือการฝึกโจมตีเป้าหมายทางทะเล โดยนักบิน เอฟ สิบหก ของไทย บินร่วมกับเครื่องบินโจมตีจากสหรัฐอเมริกา การประสานจังหวะ การแบ่งหน้าที่ และการเข้าตีเป้าหมายตรงตามเวลาที่กำหนด ทำให้เห็นว่านักบินไทยสามารถยืนเคียงข้างกับกองทัพมหาอำนาจได้อย่างไม่แตกต่าง จุดนี้เองที่หลายสื่อใช้คำว่า ไทยเป็นพันธมิตรที่เกินคาดหวัง โคบราโกไม่ใช่เพียงการฝึกด้านยุทธวิธี แต่ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ระดับโลกว่า ประเทศไทยมีความพร้อมในการทำงานร่วมกับกองทัพจากทุกภูมิภาค และนักบินไทย คือกำลังสำคัญที่ช่วยให้การฝึกขนาดใหญ่ดำเนินไปอย่างราบรื่น ผลที่ได้คือทั้งชื่อเสียง ความไว้วางใจ และการยอมรับในฐานะหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีคุณภาพสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ไทยจะไม่ได้มีกองทัพอากาศขนาดใหญ่หรือทันสมัยที่สุด แต่สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้ไทยมาตลอดคือคุณภาพของนักบิน หลายเวทีการฝึกยืนยันตรงกันว่า นักบินไทยมีมาตรฐานสูงจนต่างชาติต้องยอมรับ รายงานจาก The Diplomat หลังการซ้อมรบ Falcon Strike ระบุว่า ฝ่ายจีนต้องกลับไปปรับยุทธวิธีของตนเอง เพราะแพ้ไทยอย่างชัดเจน ขณะที่สแกนเอเชียถึงกับพาดหัวว่า นักบินไทยที่ขับกริพเพนทำผลงานเหนือกว่าเครื่องบินจีน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คำอวย แต่เป็นการยืนยันจากสื่อระดับนานาชาติที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ไทยยังมีโอกาสส่งนักบินเข้าร่วมโปรแกรมแลกเปลี่ยนกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เช่นการฝึก Red Flag Alaska ที่เป็นหนึ่งในสนามซ้อมรบที่เข้มข้นที่สุดในโลก การที่นักบินไทยได้เข้าไปปฏิบัติการจริงร่วมกับนักบินสหรัฐและพันธมิตร ถือเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยได้รับการยอมรับในระดับที่ไม่ใช่ทุกประเทศจะเข้าถึงได้ สิ่งที่น่าสนใจคือคำยอมรับที่มักจะได้ยินจากฝ่ายต่างชาติ คือนักบินไทยเก่งเกินงบประมาณ หมายความว่าต่อให้ไทยมีงบจำกัดเมื่อเทียบกับมหาอำนาจ แต่คุณภาพการฝึก ความมีวินัย และความแม่นยำของนักบินไทย กลับอยู่ในระดับสูงไม่แพ้ใคร จุดนี้กลายเป็นภาพลักษณ์ที่โลกจดจำว่ากองทัพอากาศไทยมีจุดแข็งที่แท้จริง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอง หลายประเทศก็มองไทยเป็นคู่แข่งที่น่านับถือ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย หรือตัวแทนจากสหรัฐที่เข้าร่วมฝึกกับไทยหลายครั้ง ต่างก็ยอมรับตรงกันว่า นักบินไทยมีความสงบนิ่งในการตัดสินใจ ใช้ทุกโอกาสในการฝึกอย่างเต็มที่ และทำงานร่วมกับพันธมิตรได้อย่างไร้ปัญหา ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า นักบินไทยไม่ได้เป็นเพียงนักสู้ทางอากาศของชาติ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถ ความมุ่งมั่น และการสร้างชื่อเสียงในระดับโลก แม้จะมาจากประเทศที่มีงบประมาณไม่มาก แต่คุณภาพกลับสูงจนมหาอำนาจยังต้องยอมรับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้คำว่า นักบินไทยเก่งเกินงบ ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือข้อเท็จจริงที่ถูกพิสูจน์แล้วในสนามรบจำลอง และในสายตาของนานาชาติ หากคุณภูมิใจในนักบินไทย ฝากกดติดตาม กดไลค์และ
จัดเอา
โอ้สุดยอดดีๆพี่น้องเนาะหลังจากเบิ่งคลิปนี้จบไปแล้วครับพี่น้องเนาะเออนักบินไทยที่ว่าครับกริพเพนพี่น้องเนาะสามารถเอาชนะจีนได้พี่น้องเนาะ
โอ้ย
สุดยอดดีๆนักบินไทยไป
ชนะมหาอำนาจอย่างจีนได้ก็สุดยอดแล้ว
ไอ้บูได้รู้สึกจังไรที่ว่าเบิ่งคลิปนี้ไป
โอ้ย
รู้สึกประทับใจอยู่ว่ากับนักบินไทย
ประทับใจเลยนักบินไทยเพราะว่าอ่าอ่าพวกนักนักขับทั้งหลายเนี่ยหลงใจมักดีคือเขาคนขี่ม้าเนี่ยถ้าหูนิสัยของม้าเฮาขี่จะได้กับชนะนี่คือกันนะเขาหูนิสัยของของเครื่องบินเขาว่าเครื่องบินขนาดนี้ให้คนได้รับในขี่จังสี่ถึงสี่เจ้าโตใหญ่กับยาตีกันคนก็ชนะโตน้อยคนก็ยังชนะชนะเพราะยังข่อยหัว
อืม เครื่องบินกริพเพนนี่บอกเลยว่าผลิตขึ้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเนาะไอ้บูเนาะ
แม่น แม่นแม่นถือกันนะ
ขมิ้นนี่คือจะขับบ่ไหลเนาะจะว่าขับไปนี่คือจะเป็นตกบัวเลยพี่น้องเนาะ
แม่น
โอ้ขมิ้นนี่
เพิ่นบ่มีปัญญาซื้อดอก
สุดยอดอีหลี คนไทย
อืม
แล้วก็หลายประเทศนี่ยอมรับไอ้บูบ่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจเออ
สหรัฐอ่า
อเมริกาสหรัฐอเมริกาอย่างต่างๆพี่น้องเนาะยอมรับในฝีมือของ
แม้ แม้ แม้แต่ทั้งประเทศจีนเองที่แข่งเพิ่นก็ยังยอมรับว่าเก่งมหาอำนาจของเอเชีย
นักบินไทย จีนที่แข่งขันไปนะยังยอมรับว่าไทยเก่งพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
นักบินไทยสุดยอดดีๆเนาะที่ได้เห็นบ่ว่าจะเป็นแต่นักบินพี่น้องเนาะกองทัพบกกองทัพเรือทหารไทยแต่ละคนนี่บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้องเนาะคือมึงยาเนี่ยเด้แต่ว่าหยังวะเกิดเจอกับเขมรก็สามารถเอาเขมรได้พี่น้องเนาะเอาชนะเขมรได้อาวุธแต่ละอาวุธนี่ก็บอกเลยเลยว่าบ่ได้น้อยหน้าสัตว์ใดในโลกพี่น้องเนาะ
แม่นแหละ แม่นก็มีเพิ่นใช้ทางลับไหนมีแต่ว่าสวดมนต์เอาแล้วก็ว่าเอาใส่อีหยังเขาเอิ้นว่าใส่ไอ้ทางดำบ่เขาเอิ้นนี่นะ
ยัง โอ้ จิตศาสตร์บ่แบบอันนั้นบ่
มีแต่ศาสตร์แบบว่าไอ้ที่ว่าเฮาแนมบ่เห็นน่ะนะ
แบบผีแบบหยังมันซั่นเนาะใส่ของใส่หยังเอาพี่น้อง
เอ อคนนั้นใส่ของก็สิเป็นจังซั่นแหละแต่ว่าพ่อลูกไอ้บักใหญ่ๆสักหนึ่งนี่ต้องใช้ว่าไปบ่ทันนี่ แต่มันยิงดี
ก็โอเคครับเนาะมื้อนี้เนาะเอาเครื่องบินรบกริพเพนพี่น้องที่ว่าไทยเออแสดง เออเอาชนะจีนได้พี่น้องเนาะแข่งขันเอาชนะจีนได้มาให้เบิ่งนำกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เอิร์กกับไอ้บูก็สิขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่เด้อ อี พี หน้าพี่น้องขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับผมพ้อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย